ยามฟ้ายังไม่สาง เสียงไก่ขันแว่วมาจากท้ายหมู่บ้าน ลมเย็นพัดเอากลิ่นดินชื้นจากคันนามาปะทะจมูก พลอยไพลืมตาตื่นก่อนนาฬิกาไม้ที่แขวนอยู่ข้างฝาเรือนจะดังเสียอีก เธอขยับตัวลุกจากเสื่ออย่างแผ่วเบา กลัวจะปลุกคนข้างกายให้ตื่นก่อนเวลา ยังไม่เช้าเลยนะพลอย ตื่นทำไม เสียงขุนพลพึมพำทั้งที่ตายังไม่เปิด พลอยไพยิ้ม มือหนึ่งจัดผ้าห่มให้เขา ไม่เช้าได้ยังไง ฟ้ายังมืดแต่ไก่ขันแล้ว เดี๋ยวข้าวไม่ทันแดด เดี๋ยวขุนพลไปนาช้า ขุนพลลืมตาขึ้นมองเมีย ดวงตาเต็มไปด้วยความเอ็นดู พักบ้างก็ได้พลอย เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว ไม่เหนื่อยหรอก เหนื่อยแต่ใจมันสุข ถ้าตอบเสียงเบา ก่อนลุกไปจุดเตาไฟในครัว ไฟลามเลียหม้อดิน เสียงข้าวเดือดปุดๆ คลอไปกับเสียงจักจั่นยามเช้า พลอยไพหั่นผัก หยิบปลาแห้งจากกระบุง มือคล่องราวกับทำมาทั้งชีวิต ซึ่งก็จริง เธอทำแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้ ในใจของพลอยไพชีวิตไม่เคยง่าย แต่เธอไม่เคยมองว่ามันหนักเกินไป การได้ตื่นมาทำกับข้าวให้คนที่รัก ก็คือความสุขแบบหนึ่งแล้ว ขุนพลลุกขึ้น เดินมาหาเมียในครัว เอ้า เดี๋ยวช่วยตำพริก ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวมือเปื้อน พลอยไพส่ายหน้า เปื้อนก็ล้างได้ เมียผัวกันจะเกรงอะไรกันนักหนา เขาหัวเราะ ก่อนจะหยิบครกมานั่งตำพริกจริงๆ พลอยไพหัวเราะตาม ระวังเผ็ดนะ เดี๋ยวไอ ไอเพราะเมียตำพริกเผ็ดนี่แหละดี จะได้รู้ว่าเมียฉันมือหนัก ทั้งสองสบตากัน ยิ้มง่ายๆ แบบคนที่ไม่ต้องมีคำหวานมากมาย หลังจากกินข้าวเสร็จ พลอยไพเอาข้าวใส่กระติบให้ขุนพล เอาไปกินกลางนานะ วันนี้แดดแรง ขุนพลพยักหน้า แล้วพลอยจะไปไหนต่อ จะพาควายไปกินหญ้าริมคันนา แล้วก็ทอผ้าต่อ ผืนที่แล้วใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาไปขายตลาดนัด ขุนพลมองเมียอย่างภูมิใจ ในใจเขาคิดเสมอว่า ตัวเองอาจไม่ใช่คนรวย ไม่มีบ้านใหญ่ ไม่มีเงินเก็บมากมาย แต่เขามีเมียที่ไม่เคยทอดทิ้งหน้าที่ ไม่เคยบ่น ไม่เคยโทษโชคชะตา พลอย ถ้าวันไหนฉันทำให้ลำบาก อย่าโกรธฉันนะ เขาพูดขึ้นมาลอยๆ พลอยไพชะงัก ก่อนเงยหน้ามอง พูดอะไรแบบนั้นล่ะ เราลำบากมาด้วยกันตั้งแต่แรก จะมาคิดมากทำไม ฉันแค่อยากให้พลอยสบายกว่านี้ ความสบายของฉันคือมีขุนพลอยู่ข้างๆ แค่นี้ก็พอแล้ว คำพูดง่ายๆ ทำให้ขุนพลยิ้มกว้างกว่าท้องฟ้ายามเช้า เมื่อแดดเริ่มโผล่ พลอยไพจูงควายออกจากคอก เดินผ่านชาวบ้านที่เริ่มตื่นกันแล้ว อ้าว พลอย ตื่นแต่เช้าอีกแล้วนะป้าสายเอ่ยทัก ก็ตื่นเหมือนทุกวันนั่นแหละป้า เธอตอบยิ้มยิ้ม ได้เมียแบบเอ็งนี่ ขุนพลมันโชคดีจริงๆ ขยัน อดออม ไม่เห็นบ่นสักคำ พลอยไพยิ้มเขิน ชมกันเกินไป เดี๋ยวขี้เกียจหรอก ไม่มีทางหรอก เอ็งนี่แหละ เมียดีของหมู่บ้าน ป้าสายพูดเสียงดัง จนคนอื่นพยักหน้าตาม คำพูดเหล่านั้นไม่ได้ทำให้พลอยไพหยิ่ง เธอกลับรู้สึกว่าตัวเองแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ ในใจเธอคิดเสมอว่า ถ้าไม่ขยันวันนี้ วันหน้าก็ไม่มีอะไรให้หวัง ช่วงสาย เธอนั่งทอผ้าใต้ถุนบ้าน เสียงกี่กระทบไม้ดังเป็นจังหวะ เด็กๆวิ่งเล่นผ่านไป ป้าพลอย ทำไมป้าขยันจัง ไม่เหนื่อยเหรอ เด็กหญิงคนหนึ่งถาม พลอยไพหัวเราะ เหนื่อยสิ แต่ถ้าไม่ทำ วันนี้เราก็ไม่มีข้าวกิน ไม่มีเสื้อใส่ แล้วป้าไม่อยากรวยเหรอ คำถามนั้นทำให้เธอหยุดมือไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย อยากสิ ใครไม่อยาก แต่รวยใจมันก็สำคัญเหมือนกัน เด็กไม่เข้าใจนัก แค่พยักหน้าแล้ววิ่งจากไป ยามบ่าย ขุนพลกลับจากนา เหงื่อท่วมตัว เหนื่อยไหม พลอยไพยื่นน้ำ เหนื่อย แต่เห็นหน้าเมียแล้วหาย เขาตอบติดตลก พูดมากเดี๋ยวก็ไม่ได้กินข้าว เธอแกล้งทำเสียงดุ งั้นฉันเงียบก็ได้ เขาหัวเราะ ค่ำลง ทั้งสองนั่งกินข้าวใต้แสงตะเกียง น้ำพริกถ้วยเดิม ผักต้มจานเดิม แต่บรรยากาศอบอุ่นจนลืมความยากจน พลอย คิดว่าอนาคตเราจะดีขึ้นไหม ขุนพลถามเบาๆ พลอยไพมองไฟตะเกียง ก่อนตอบ ถ้าเรายังขยัน ซื่อสัตย์ ไม่เอาเปรียบใคร ฉันว่ามันต้องดีขึ้นสักวัน ขุนพลพยักหน้า เขาเชื่อเมียตัวเองมากกว่าสิ่งใด คืนนั้น ลมพัดเอื่อย เสียงกบร้องจากท้องนา พลอยไพนอนมองหลังคาเรือน ใจสงบ เธอไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะมีอะไรเกิดขึ้น รู้แค่ว่าวันนี้เธอทำดีที่สุดแล้ว และในแสงแดดยามเช้าของปลายนา ชีวิตคู่ของพลอยไพกับขุนพล ยังอบอุ่น เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความหวัง เหมือนท้องฟ้าที่กำลังสว่างขึ้นทีละนิด
เช้าวันตลาดคึกคักกว่าทุกวัน เสียงล้อเกวียน เสียงแม่ค้าเรียกลูกค้า กลิ่นข้าวเหนียวร้อนๆลอยคลุ้ง พลอยไพหาผ้าทอไปวางขายตามเดิม ใจเธอสงบเหมือนทุกครั้ง จนกระทั่งมีเสียงคนแปลกหน้าดังขึ้น ผ้าผืนนี้เท่าไหร่แม่สาว ลายสวยดีนะ เธอเงยหน้าขึ้น เห็นชายหนุ่มรูปร่างดี ผิวขาวสะอาด เสื้อผ้าดูแพงกว่าคนแถวนี้ เขายิ้มกว้าง ดวงตาคมใส พลอยไพตอบตามมารยาท ผืนละแปดสิบจ้ะ ทอเองกับมือ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ แปดสิบเองเหรอ เอาไปสามผืนเลยละกัน แล้วเขาควักเงินจ่ายโดยไม่ต่อสักคำ แม่ค้าข้างๆซุบซิบ นั่นคำรณ คนรวยจากหมู่บ้านโน้น เห็นว่าค้าข้าวค้าวัว มีเงินเยอะ พลอยไพได้ยินแต่ไม่ได้พูดอะไร คำรณยื่นผ้าให้ลูกน้องแล้วหันกลับมา ผ้าสวย คนทอก็ขยัน ถ้ามีอีกเอาไปขายที่บ้านฉันได้นะ ราคาไม่ต้องเกรงใจ เธอชะงักไปชั่วครู่ ขอบคุณจ้ะ คำรณยิ้ม ไม่ต้องเกรงใจ คนขยันควรได้ดี คำพูดนั้นเหมือนลมบางๆที่พัดเข้ามาในใจ พลอยไพไม่เคยมีใครพูดกับเธอแบบนี้มาก่อน ระหว่างทางกลับบ้านเพื่อนบ้านถาม เขาคนนั้นพูดอะไรกับเองหรอพลอย เธอส่ายหน้า ก็แค่ซื้อผ้า แต่ในใจกลับคิดถึงรอยยิ้มกับน้ำเสียงนั้นไม่หยุด ค่ำวันเดียวกัน ขุนพลกลับจากนา เหงื่อท่วมตัวเหมือนเคย วันนี้ขายผ้าได้ไหม เขาถาม พลอยไพยื่นเงินให้ ได้มาสามผืน มีคนเหมาไป ขุนพลยิ้ม ดีแล้วล่ะ เมียฉันเก่ง เธอยิ้มตอบ แต่หัวใจกลับเผลอคิดถึงคำพูดของคำรณ คนขยันควรได้ดี ต่างจากขุนพลที่พูดแค่ว่า ดีแล้ว วันต่อมาคำรณกลับมาอีก คราวนี้เขาเอาขนม เอาผ้า เอาของใช้มาแจกเด็กๆ เอากินกันเยอะๆนะ เสียงหัวเราะดังทั่วตลาด พลอยไคยืนมองอยู่ห่างๆ คำรณเดินเข้ามา วันนี้มีผ้าไหมไหม มีจ้ะ แต่ไม่มาก ไม่เป็นไร เท่าไหร่ก็เอา เขาจ่ายเงินก้อนใหญ่ พลอยไพรับมามือสั่นเล็กน้อย พี่ไม่เหนื่อยหรอ ทำงานแบบนี้ เธอเผลอถาม คำรณหัวเราะ เหนื่อยอะไร แค่สั่งลูกน้องก็พอ เงินมันทำงานแทนคน คำพูดนั้นฝังในหัวทันที เย็นนั้นขุนพลกลับมาช้า วันนี้นาแล้งน้ำเข้าไม่ถึง ต้องซ่อมคันนา เขาบ่น พลอยไพถอนหายใจ ทำไมชีวิตเราต้องเหนื่อยทุกวันเลยนะ ขุนพลชะงัก พลอยไม่เคยบ่นแบบนี้มาก่อน เธอเงียบไปก่อนพูดเบาๆ ก็แค่เหนื่อย ขุนพลพยายามยิ้ม อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวฝนมาก็ดีขึ้น พลอยไพพยักหน้า แต่ในใจกลับคิดถึงคำรณที่ไม่ต้องจับจอบ ไม่ต้องรอฝน คืนหนึ่ง เธอถามสามี ขุนพล ถ้าเรามีเงินเยอะๆ ชีวิตจะง่ายขึ้นไหม
เขาคิดก่อนตอบ ง่ายขึ้นบ้าง แต่ถ้าไม่มีเราอยู่ด้วยกัน มันก็ไม่ใช่ชีวิตที่ฉันอยากได้ เธอฝืนยิ้ม ฉันก็แค่ถามเฉยๆ เช้าวันต่อมาคำมรนแวะมาที่เรือน แวะมาดูผ้า เห็นบอกว่าทอเพิ่ม ขุนพลออกมาต้อนรับ เชิญนั่งก่อนนะ คำมรนมองรอบบ้าน ยิ้มบางๆ บ้านเรียบง่ายดี พลอยไพรู้สึกอายโดยไม่รู้ตัว ขุนพลพูดขึ้น พลอยขยัน ทอผ้าเก่ง คำมรนพยักหน้า ขยันจริง แต่คนขยันแบบนี้ถ้ามีคนช่วยหนุนหน่อยจะสบายกว่านี้เยอะ คำพูดนั้นทำให้พลอยไพใจเต้นแรง ขุนพลหัวเราะ บ้านนอกก็แบบนี้แหละ เหนื่อยหน่อย คำมรนไม่ตอบ แค่ยิ้มแล้วลุกขึ้น ผ้าเสร็จเมื่อไหร่บอกนะ ฉันรับหมด หลังจากเข้าไปพลอยไพนั่งเงียบ ขุนพลถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่า เธอตอบสั้นๆ คืนนั้นเธอนอนไม่หลับ เสียงกบร้องเหมือนเดิม แต่ใจไม่เหมือนเดิม เธอคิดถึงชีวิตที่ไม่ต้องตื่นตีสี่ ไม่ต้องทอผ้าจนปวดหลัง ไม่ต้องรอเงินทีละน้อย ทำไมชีวิตฉันต้องลำบาก คำถามดังขึ้นซ้ำๆในหัว เธอหันไปมองขุนพลที่หลับสนิท ใบหน้าเต็มไปด้วยความเหนื่อย พลอยไพรู้สึกผิด แต่ความคิดอยากหลุดพ้นก็ยังแทรกเข้ามา เธอปลอบตัวเองว่า แค่คิดยังไม่ได้ทำอะไรผิด เมล็ดพันธุ์แห่งความเปรียบเทียบถูกหว่านลงในใจอย่างเงียบๆ มันยังเล็กยังอ่อน แต่ก็เริ่มงอกงามโดยที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าจะหยุดมันได้หรือไม่ และในความเงียบของคืนบ้านนา ความสั่นคลอนก็เริ่มขึ้นแล้วโดยไม่มีใครทันสังเกต
ฟ้ายังไม่สว่างดี เสียงไก่ขันดังลั่นเหมือนทุกวัน แต่ครั้งนี้พลอยไพกลับขยับตัวพลิกไปอีกด้าน ปล่อยให้เสียงนั้นผ่านหูไปเฉยๆ ขุนพลลืมตาขึ้น เห็นเมียนอนหันหลังให้ เขาชะงักนิดหนึ่งก่อนจะเรียกเบาๆ พลอย เช้าแล้วนะ เดี๋ยวไปนาไม่ทันแดด พลอยไพครางในลำคอ ปวดหัว เหนื่อย ขอพักอีกหน่อยเถอะ ขุนพลนั่งนิ่ง ใจหวิวเล็กๆ แต่ก็ไม่พูดอะไร งั้นฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวกลับมา เขาลุกขึ้นคว้าจอบคว้าหมวก เดินออกจากเรือนโดยไม่ปลุกซ้ำ พลอยไพลืมตาขึ้นช้าๆ มองเพดานไม้ ใจเธอไม่ได้ง่วง แต่ไม่อยากลุก ความคิดลอยไปไกลกว่าคันนา ไกลกว่ากองฟืนใต้ถุนบ้าน เธอคิดถึงตลาด คิดถึงคำรณ คิดถึงคำพูดหวานๆที่ทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าคำว่าอดทนหน่อย หลายชั่วโมงผ่านไป แดดส่องถึงเรือน พลอยไพเพิ่งลุก เธอเดินอ้อยอิ่งหยิบขันน้ำมาล้างหน้าแล้วถอนหายใจ
วันนี้ไม่ไหวจริงๆ เธอพึมพำกับตัวเอง งานบ้านที่เคยทำเป็นเรื่องธรรมดากลับกลายเป็นภาระ เธอมองกี่ทอผ้าที่วางนิ่ง พรุ่งนี้ค่อยทอก็ได้ คำว่าค่อยเริ่มเข้ามาแทนที่คำว่าเดี๋ยวนี้โดยไม่รู้ตัว ตอนสายป้าสายเดินมาทัก วันนี้ไม่เห็นออกนาเลยนะพลอย พลอยพายยิ้มจางๆ ไม่ค่อยสบายจ้ะป้า ป้าสายมองตั้งแต่หัวจรดเท้า เมื่อวานยังเห็นหัวเราะอยู่ตลาดอยู่เลย ก็คงฝืนตัวเองน่ะป้า พลอยพายตอบเร็วๆ ป้าสายพยักหน้าแต่แววตาไม่เหมือนเดิม พักบ้างก็ดี แต่อย่าพักจนลืมตัวล่ะ คำพูดนั้นเหมือนหนามเล็กๆที่ทิ่มใจ แต่พลอยไพเลือกจะไม่สนใจ บ่ายวันนั้นเธอแต่งตัวดีเป็นพิเศษ เสื้อผ้าที่เคยใส่อยู่บ้านถูกพับเก็บ เธอหยิบผ้าผืนใหม่ ผูกผมเรียบร้อยแล้วเดินไปตลาด ขุนพลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเมียออกจากบ้าน เขาก้มหน้าก้มตาทำงานกลางแดด มือแตก ไหล่ล้า แต่ในหัวกลับคิดถึงเมีย หรือพลอยจะป่วยจริงๆ เขาปลอบใจตัวเอง ที่ตลาดคำรณยืนรอเหมือนรู้ใจ วันนี้ดูสวยนะ เขาทัก พลอยไพยิ้มเขิน ก็แต่งปกติ ปกติของเธอยังดูดีกว่าคนอื่นตั้งเยอะ คำพูดนั้นทำให้เธอใจฟู เหนื่อยไหม ทำงานทุกวันแบบนั้น คำรณถาม ก็เหนื่อย เธอตอบตามจริง ถ้าไม่ต้องทำจะดีไหม เขาพูดเหมือนลอยๆ พลอยไพเงียบไป ชีวิตมันเลือกได้นะ ไม่จำเป็นต้องลำบากไปทั้งชีวิต เธอเงยหน้ามองเขา พี่พูดเหมือนมันง่าย มันง่ายถ้ามีคนพาออกมา คำรณยิ้ม พลอยไพรู้สึกเหมือนมีใครเปิดประตูบานหนึ่งในใจ เย็นนั้นขุนพลกลับบ้านเห็นเรือนเงียบ พลอย เขาเรียก ไม่มีเสียงตอบ เขาวางของแล้วเดินหาจนเห็นเมียนั่งหวีผมอยู่ ไปไหนมา เขาถาม ไปตลาด เธอตอบสั้นๆ ทั้งที่บอกไม่สบาย ขุนพลพูดเบาๆ ก็แค่ดีขึ้นตอนบ่าย เธอหันหนี ขุนพลไม่ถามต่อ แต่ในใจเริ่มมีคำถามมากขึ้น วันต่อๆมา ภาพเดิมเกิดซ้ำ พลอยไพตื่นสาย งานบ้านค้าง คันนาที่เคยเดินกลับว่างเปล่า ขุนพลต้องทำทุกอย่างเอง พลอย วันนี้ช่วยไปนาหน่อยได้ไหม งานมันเยอะ เขาขอ เธอถอนหายใจ ฉันไม่ค่อยไหวจริงๆ เมื่อก่อนเธอไม่เคยพูดแบบนี้ คนมันเปลี่ยนได้หรือไง เธอเสียงแข็ง ขุนพลเงียบ เขาเลือกเก็บคำพูดไว้ในอก คิดเพียงว่าเมียคงเหนื่อยจริงๆ ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ เห็นไหม พลอยเปลี่ยนไป แต่งตัวสวยทุกวันแต่ไม่เห็นจับงาน สงสัยมีอะไร เสียงเหล่านั้นลอยเข้าหูขุนพล เขาได้ยินแต่ทำเหมือนไม่รู้ เขาพูดอะไรกันก็ช่าง เขาบอกตัวเอง คืนหนึ่งเขาถามตรงๆ พลอย เธอมีอะไรปิดบังฉันหรือเปล่า พลอยไพสะดุ้ง จะมีอะไร
ฉันแค่รู้สึกว่าเธอไม่เหมือนเดิม เธอเงียบ ก่อนตอบ ฉันแค่อยากพัก อย่าคิดมากได้ไหม ขุนพลพยักหน้า ได้ ฉันรอ คำว่ารอของเขาหนักแน่น แต่ใจกลับอ่อนล้า พลอยไพหันไปมองสามี เห็นแววตาที่ทั้งรักทั้งเหนื่อย ใจเธอสั่นนิดหนึ่ง แต่ภาพชีวิตสบายที่คำรณวาดไว้ก็ทับลงมาอีก อีกนิดเดียวเองนะ เธอปลอบใจตัวเอง จากวันนั้นหญิงขยันที่เคยตื่นก่อนฟ้า กลายเป็นหญิงที่ใจลอยออกจากเรือน กายยังอยู่บ้านนา แต่ใจกลับไปไกลกว่านั้นแล้ว และไม่มีใครรู้เลยว่า ความขี้เกียจที่เห็นไม่ใช่เพราะร่างกายอ่อนแรง หากเป็นเพราะหัวใจที่ไม่อยากอยู่กับที่เดิมอีกต่อไป
ฟ้ายามเย็นหม่นกว่าทุกวัน ลมพัดแรงจนต้นกล้วยหลังเรือนเอนตัว เสียงใบไม้เสียดสีกันดังอื้ออึง เหมือนใจของพลอยไพที่ไม่เคยสงบ เธอนั่งเหม่อมองทางดินหน้าบ้าน มือกำชายผ้าซิ่นแน่น ใจหนึ่งหวั่น อีกใจหนึ่งกลับเต้นแรงรอคอย เสียงฝีเท้าดังขึ้น คำรณเดินเข้ามาช้าๆ คิดดีหรือยัง เขาถามเสียงต่ำ พลอยไพเงยหน้าขึ้น พี่แน่ใจนะว่าจะไม่ให้ฉันลำบากอีก คำรณยิ้มมั่นใจ ฉันสัญญา บ้านหลังใหญ่ เสื้อผ้าดีๆ ไม่ต้องตื่นแต่เช้า ไม่ต้องทอผ้า ไม่ต้องรอเงินวันต่อวัน เธอเม้มปาก แล้วขุนพลล่ะ คำรณนิ่งไปนิดหนึ่งก่อนตอบ ชีวิตมันต้องเลือก ใครเลือกช้าก็ต้องอยู่กับความลำบาก คำพูดนั้นแทงใจพลอยไพแรงกว่าเดิม ฉันไม่ได้ใจร้าย เธอพึมพำ แต่ฉันเหนื่อย ฉันรู้ คำรณจับมือเธอ ฉันถึงมาพาเธอไปจากตรงนี้ มือที่จับอุ่น แต่ในใจกลับเย็นวาบ พลอยไพดึงมือออก ขอคิดอีกคืน ฉันรอไม่ได้ตลอดนะ คำรณพูดเรียบๆ โอกาสไม่ได้มีทุกวัน คืนนั้น พลอยไพนอนนิ่ง เสียงหายใจของขุนพลสม่ำเสมอ เขาหลับสนิทเหมือนคนที่หมดแรงจากทั้งวัน เธอหันไปมองใบหน้าที่คุ้นเคย น้ำตาคลอ ขุนพล เธอเรียกเบาๆ ไม่มีคำตอบ ถ้าฉันไป พี่จะเกลียดฉันไหม เธอถามกับความเงียบ ใจหนึ่งอยากปลุกเขาขึ้นมาคุยให้รู้เรื่อง แต่อีกใจกลับกลัวคำตอบ เช้ามืด พลอยไพลุกขึ้นเงียบๆ หยิบห่อผ้าที่เตรียมไว้ เสียงไม้กระดานลั่นเอียด ขุนพลขยับตัว พลอย ไปไหน เธอสะดุ้ง ฉัน ไปตลาด เช้าขนาดนี้ เขาลืมตาขึ้นมอง เธอหลบสายตา จะรีบไปรีบกลับ ขุนพลนั่งขึ้น เดี๋ยวฉันไปด้วย ไม่ต้อง เธอเผลอขึ้นเสียงก่อนจะเบาลง ฉันไปเองได้ เขามองเธอนาน พลอย เธอเป็นอะไรไป เธอเม้มปาก ฉันขอไปเถอะ ขุนพลนิ่ง เขาเห็นความแปลกในแววตา แต่ไม่รั้ง
ก็ได้ ระวังตัวด้วย พลอยไพเดินออกจากเรือน หัวใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน คำรณรออยู่ที่ปลายทาง พร้อมหรือยัง เขาถาม เธอหันกลับไปมองเรือนหลังเล็ก แสงตะเกียงยังส่องลอดออกมา ไปเถอะ เธอตอบทั้งที่น้ำตาไหล รถเคลื่อนออกจากหมู่บ้าน ทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง พลอยไพหลับตา คิดว่าตนกำลังหนีจากความลำบาก ไม่รู้เลยว่ากำลังหนีจากหัวใจตัวเอง เช้าวันนั้น ขุนพลตื่นมาเห็นเรือนว่าง เสื้อผ้าหายไป เขานั่นนิ่ง พลอย เขาเรียกซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีเสียงตอบ ป้าสายวิ่งมาหา ขุนพล เห็นพลอยไหม เขาส่ายหน้า เมื่อคืนยังอยู่ เสียงซุบซิบเริ่มดัง เห็นนางไปกับผู้ชายต่างหมู่บ้าน ขุนพลเหมือนโดนฟ้าผ่า ไม่จริง เขาพูดเสียงสั่น ฉันเห็นกับตา คนหนึ่งย้ำ เขาสุดนั่ง ความอับอาย ความเจ็บปวดถาโถม ฉันทำอะไรผิด เขาถามกับตัวเอง ชาวบ้านมองด้วยสายตาสงสาร ขุนพล เอ็งไม่ผิด ป้าสายปลอบ บางคนเลือกทางของเขา แต่คำปลอบไม่ช่วยให้หัวใจเบาลง ทางอีกด้าน พลอยไพนั่งในบ้านหลังใหญ่ ผนังสวย เฟอร์นิเจอร์หรู คำรณพูดอย่างภูมิใจ นี่ไง ชีวิตใหม่ เธอมองรอบตัว มันสวยจริงๆ ฉันบอกแล้ว เธอไม่ต้องลำบากอีก เขาหัวเราะ พลอยไพยิ้ม แต่ใจกลับว่างเปล่า ขุนพลคงเข้าใจ เธอปลอบตัวเอง ฉันไม่ได้เลือกผิด ฉันแค่เลือกให้ตัวเองสบาย คำรณยื่นชุดใหม่ให้ ใส่ดูสิ เธอรับมา ฉันเหมือนคนใหม่เลย ใช่ เธอชนะโชคชะตาแล้ว คำพูดนั้นทำให้เธอยิ้มกว้างเป็นครั้งแรก แต่ยามค่ำเมื่ออยู่คนเดียว เงาสะท้อนในกระจกกลับดูแปลกตา เสียงหัวเราะของคำรณดังอยู่ไกลๆ พลอยไพกอดอก ทำไมมันไม่อุ่นเหมือนที่คิด เธอถามตัวเอง โดยไม่รู้ว่าทางที่เลือกซึ่งดูสว่างนั้น แท้จริงแล้วเต็มไปด้วยเงาที่ค่อยๆ คลืบคลานเข้ามา และไม่มีทางย้อนกลับได้ง่ายอีกแล้ว
บ้านหลังใหญ่ที่เคยดูสว่างในวันแรก เริ่มหม่นลงทุกวันโดยไม่ต้องรอให้แดดลับฟ้า พลอยไพยืนอยู่ในครัวกว้าง มือแช่น้ำเย็นจัดล้างจานกองโตที่ไม่ใช่ของตัวเอง เสียงหัวเราะดังมาจากด้านหน้าเรือน เป็นเสียงของคำรณกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เสียงหัวเราะนั้นไม่ได้เชื้อเชิญเธอเหมือนวันแรกที่มา พลอยไพเม้มปากแน่น ใจอัดอั้น เสร็จหรือยัง เสียงคำรณตะโกนมา จะเสร็จแล้ว เธอตอบเบาๆ ทั้งที่มือสั่น คำรณเดินเข้ามามองจานที่ยังไม่แห้ง ช้าจัง นี่ขนาดไม่ต้องไปทำนานะ พลอยไพเงยหน้าขึ้น ฉันไม่ได้ขี้เกียจ เขาหัวเราะหยัน ก็อย่าทำให้ดูเหมือนสิ คำพูดนั้นเหมือนมีดกรีดใจ เธอก้มหน้าทำต่อโดยไม่กล้าเถียง เพราะที่นี่เธอไม่ใช่คนสำคัญอย่างที่เคยถูกพูดไว้ ไม่นานนักผู้หญิงอีกคนเดินเข้ามาในครัว ใบหน้าเต็มไปด้วยความเป็นเจ้าของ นี่เหรอ ผู้หญิงที่แกเอามาเลี้ยง คำรณตอบเรียบๆ อย่าพูดแรง เดี๋ยวเขาเสียใจ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะ เสียใจก็ควรสิ ตั้งแต่คิดมาแย่งผัวชาวบ้าน พลอยไพหน้าเผือด ฉันไม่รู้ว่า ไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้ อีกฝ่ายสวนทันที ฉันเป็นเมียหลวง แกเป็นแค่เงา จำไว้ คำรณยืนนิ่ง ไม่ปกป้อง ไม่แก้ตัว นาทีนั้นพลอยไพรู้ทันทีว่าตัวเองไม่มีที่ยืนจริงๆ วันต่อมาเงินที่เคยให้ใช้ไม่ขาดเริ่มหายไป ช่วงนี้ฝืดหน่อย คำรณพูดสั้นๆ เมื่อเธอถาม ฉันต้องใช้เงินไปตลาด ใช้เท่าที่มี จากคำหวานกลายเป็นคำสั่ง จากการเอาใจกลายเป็นการใช้งาน นี่ไม่ใช่บ้านฉันหรือ เธอเคยถาม ก็ใช่ แต่ไม่ใช่บ้านของเธอ คำตอบนั้นทำให้หัวใจเธอร่วงหล่น กลางคืนหนึ่งพลอยไพนั่งกอดเข่าอยู่หลังเรือน ลมเย็นพัดแต่ใจหนาวยิ่งกว่า เธอคิดถึงเรือนไม้หลังเล็ก คิดถึงตะเกียงน้ำมัน คิดถึงเสียงขุนพลพูดว่า เหนื่อยไหม มากินข้าวก่อน ตอนนั้นชีวิตลำบากแต่ไม่เคยรู้สึกต่ำเหมือนตอนนี้ ฉันเลือกผิดเอง เธอพึมพำทั้งน้ำตา วันหนึ่งเธอรวบรวมความกล้า ฉันจะกลับบ้าน คำรณเงยหน้าขึ้น กลับไปทำไม ที่นี่ฉันไม่มีตัวตน เขาหัวเราะ แล้วใครขอให้มา คำพูดนั้นทำให้เธอรู้สึกเหมือนโดนตบหน้า ก็ได้ จะไปก็ไป แต่อย่าหวังอะไรจากฉัน ฉันไม่หวังแล้ว เธอตอบเสียงสั่น การกลับหมู่บ้านครั้งนี้ไม่มีรถ ไม่มีเงิน ไม่มีเสื้อผ้าสวย มีแค่หัวใจที่แตกสลาย ชาวบ้านมองเธอด้วยสายตาหลากหลาย กลับมาแล้วเหรอ ป้าสายถามเบาๆ พลอยไพก้มหน้า จ้ะ ขุนพลอยู่ปลายนา แค่นั้นก็ทำให้ขาเธอสั่น ขุนพลยืนอยู่กลางทุ่ง ผอมลง ไหล่คล้ำ แววตาไม่เหมือนเดิม ขุนพล เธอเรียก เขาหันมา กลับมาแล้วเหรอ เสียงเรียบไร้อารมณ์ ฉันขอโทษ ฉันผิดเอง น้ำตาไหลไม่หยุด ฉันรู้แล้วว่าความสุขมันไม่ได้มาจากเงิน ขุนพลถอนหายใจ พลอย ฉันเคยรอ แต่การรอมันก็มีวันหมด ฉันไม่ขออะไร แค่อยากกลับมาอยู่บ้าน บ้านยังอยู่ แต่ใจฉันไม่เหมือนเดิม คำพูดนั้นเจ็บยิ่งกว่าการด่า คืนนั้นเธอได้นอนใต้หลังคาเดิม แต่ความอบอุ่นไม่เหมือนก่อน ฉันจะทำงานจะชดใช้ เธอบอก ทำได้ก็ทำไป แต่ฉันไม่สัญญาอะไร ขุนพลตอบตรงๆ วันเวลาผ่านไป พลายไพกลับมาตื่นเช้า ทอผ้า ออกนา แต่ทุกครั้งที่เห็นแววตาของขุนพล เธอรู้ดีว่าความเชื่อใจไม่ใช่สิ่งที่เรียกคืนได้ง่าย เธอได้เรียนรู้ด้วยชีวิตว่าความสุขที่ซื้อด้วยเงินไม่เคยยืนยาว และความลำบากที่ซื่อสัตย์มีค่ากว่าความสุขจอมปลอม นิยายชีวิตของพลอยไพจบลงด้วยบทเรียนที่ไม่มีใครอยากได้ แต่จำเป็นต้องจำไว้ตลอดชีวิต ว่าความอยากที่ไม่รู้จักพอ คือบ่วงที่รัดคอชีวิต และเมื่อมันรัดแน่นแล้ว ต่อให้ดิ้นแรงแค่ไหน ก็ทิ้งรอยแผลไว้เสมอ